พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจทำอะไรนี่มันต้องตั้งใจมันจึงสำเร็จรุ้ร่วงไปได้เราทำอะไรลงไปทำไม่ตั้งใจแล้วไม่สำเร็จแน่เพราะว่าอุปสรรคมันย่อมมีอุปสรรคนี่แหละทำให คนเรานั่นเป็นคนดีได้หรือเป็นคนชั่วได้ได้ทั้งสองทางถ้าผู้ใดฝ่ฟาฟันอุปสรรคไปได้ก็เป็นผู้ดีได้มีสติมีปัญญาถ้าผู้ใดฝ่ฟาฟันอุปสรรคไปไม่ได้ก็ถอยหลังเข้าครองกลายเป็นคนเลวไปอ,อเ็็นอย่างนั้นพระบรมศา,าสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนั่นะ พระองค์ทำความดีมาให้เป็นตัวอย่างของชาวโลกมาแล้วตั้งแต่เป็นพระโพธิสัตว์อยู่โน่นตามประวัติแล้วพระองค์ทำอะไรนะั้นตั้งอกตั้งใจเอาจริงๆเอาให้ลุล่วงไปจนได้ไม่อ้างการอ้างเวลาไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากเน็ดเหนื่อยแต่อย่างใด ในเมื่อมองเห็นว่าการกระทําอย่างนี้มันเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นเช่นนี้แล้วพระองค์ก็ลงมือทําไปเลยแหละอันธรรมดาพระพุทธเจ้านมผู้สร้างบารมีปรารถนาเป็นพุทธเจ้านัน่นนะท่านทำความดีอะไรอะไรท่านก็มุ่งให้ได้สำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณอย่างเดียว ไม่ได้มุ่งลาบยศสรรเสริญในความสุขใด,ดในโลกอันมนั้นท่านตัดออกไปหมดเลยรวบรวมแต่บุญกุศลอย่างเดียวให้แก่กล้าขึ้นไปเพื่อจะได้ตัดสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลกนี่พระองค์ตั้งใจลงมาอย่างนี้จะเป็นพระโพธิสัตว์ตุนนะ เพราะฉะนั้นพระบารมีก็จึงค่อยแก่กล้าแล้วก็จึงเต็มบริบูรณ์ <c oughs> ถ้าว่าพระองค์ไม่ตั้งพระไัยให้หนักแน่นลงไปอย่างว่านี้แล้วพระบารมีทำก็จะไม่เต็มง่ายเลย <c oughs> แต่พรอที่สัตว์บางท่านบางคน เมื่อสร้างบารมีไปไปเกิดท้อใจขึ้นมาแล้วใจอ่อนแอเมื่อไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งที่ตนเกิดขึ้นในยุคนั้นนะ่ะก็ข้าพระองค์นี่ปรารถนาเป็นพรุทธเจ้ามาแล้วแล้วนานสักเท่าไหร่บารมีของข้าพระองค์นี้ถึงจะเต็มได้ พระพุทธเจ้าเล็งยานดูแล้วก็ตรัสบอกว่ายังเท่านั้นกลับเท่านี้กลับถึงจะเต็มได้อย่างนี้ใจเกิดทอด้อถอยขึ้นมาแล้วไม่สามารถที่จะสร้างบาร,รมีไปให้นานถึงปานนั้นได้ก็เลยอธิษฐานใจกลับมาบำเพ็ญสาหกบบารมีเอา มาเจริญศีลสมาธิปัญญาไปบางทีท่านก็ได้สำเร็จอรหันในชาตินั้นไปเลย <c oughs> เพราะฉะนั้นแหละไม่ว่าใครๆแหละการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกสันิบาตอันนี้นะเมื่อมามองดูชีวิตอันนี้แล้ว เห็นว่ามันเต็มไปด้วยความยุ่งยากเต็มไปด้วยอุปสรรคความขัดข้องนานาประการคำว่าอุปสรรคนั่นอ่ะถ้าว่าตรงๆก็ได้แก่ความทุกข์นั่นเองหละนั่นเองเอาทำอะไรลงไปแล้วบางอย่างก็ไม่ได้สมหวังเลยอย่างนี้นเอาก็มานั่งปรับทุกข์กับตัวเองแล้ว โอ้ยเราทำอย่างนั้นลงไปแล้วก็ไม่ได้ผลอะไรเลยมีแต่ทุกข์เป่าๆหัอทำการค้าขายไปก็ขาดทุนย่อยยับมูนี่หรือทำนาะทําสวนเอา้าเกิดแรงเกิดแห้งขึ้นมาไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลยหรือปลูกพืชอะไรลงไปในพื้นดินลงไปแล้วก็ มีสัตว์มากัดกินเป็นอาหารไปเสียหมดก็ไม่ค่อยได้รับผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยอย่างนี้เมื่อนี้นหละคำว่าอุปสรรคของชีวิตนะอันนั้นเรียกว่าอุปสรรคภายนอกมันก็พอให้เกิดความทุกข์ได้ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะเพราะชีวิตนี่มันเนื่องอยู่ด้วยปัจจัยสี่ ถ้าขาดปัจจัยสี่หล่อเลี้ยงเสียมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เลยเช่น mm hmm. ขาดอาหารนี่สำคัญมากเทียวร่างกายอันนี้เมื่อไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วอยู่ไม่ได้เลยเป็น mm hmm. อย่างนั้นมีอาหารถ้าขาดผ้านุ่งผ้าหม่มก็ไม่ได้อีกแหละ mm hmm. มีอาหารมีผ้านุ่งผ้าหม่มเอาขาด อาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหลับนอนป้องกันฝนล,ลมแดดสัตว์ที่มีพิษต่างๆมูอนี้นะขาดบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะเป็นอย่างนั้นวเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงไปขาดยุกยาก็ไม่ได้อีก โรคบางอย่างนั้นถ้าไม่รักษาไม่หายโรคบางอย่างไม่รักษาก็หายก็มีอไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นปัจจัยสี่เนี่ยจึยด้ชื่อว่าเป็นที่อาศัยของชีวิตนี่มันจะขาดไม่ได้เลยต่างแต่ว่าบางคนก็รู้จักประมาณ อย่างนี้แหละเช่นอย่างมาประพฤติพรหมจรรย์เป็นนักบวชอย่างนี้ก็เรียกว่าตัดทอนความอยากในปัจจัยสี่นั้นให้น้อยลงไปเช่นอาหารเราก็ฉันหรือว่ารับประทานเพียงวันละมือ้อหรือว่าวันละคาบเท่านั้นก็พอประทาังชีวิตอยู่ได้ชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งนี่สำหรับผู้ครองเรือนแล้ว ไม่ไหวจะไปทานมือเดียวอ่ะไม่ไหวอ้างว่าทำการงานหนักเน็ตเหนื่อยเมื่อยล้าถ้าไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงแล้วไปไม่ไหวอืเ mm. ป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนักบวชนี่จึงชื่อว่าเป็นผู้มีภาระอันเบาไม่หนักเหมือนผู้ครองเรือนนะ เป็นนักบวชถ้าว่าไปบริโภคอาหารมากๆเหมือนอย่างชาวบ้านนั่นก็เป็นนักบวชไปไม่ได้เพราะว่าเป็นนักบวชนี่มันมีวินัยห้ามไม่ได้ให้ทําการค้าการขายไม่ได้ทําไรไถนาอะไรเลยดังนั้นนักบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงได้วางระเบียบลงพระองค์พาพุทธบริษัททั้งหลายดําเนินมาเลยทีเดียวแหละ เพระองค์แหละเป็นตัวอย่างนะองค์กระันมือเดียววันหนึ่งวันหนึ่งอย่างนี้เลยแล้วก็ที่อยู่ที่อาศัยก็ตามมีตามได้ไม่ได้ขนขวายอะไรมากมายสำหรับพระพุทธเจ้าแล้วนะมีคนมีศรัทธาก็สร้างถวายพระองค์ก็อยู่ไปส่วนมากนั่น ก็อยู่ในระหว่างพรรษารนี่แหละก็ออกพรรษาแล้ว,ออลวส่วนมากก็พ,พาภาษาวกทั้งหลายเที่ยวจาริกไปบ้านน้อยเมืองใหญ่อ,อ,อาศัยอยู่ตามลูกขมูลล่มไม้นั่นแหละเป็นที่อยู่อาศัยของพระองค์และภาษาวกทั้งหลายแต่ในค้างนั้นนะวันนี้ชาวบ้านรู้ข่าวเข้า พากันออกไปกราบไปไหว้ไปฟังธรรมก็นั่งพื้นดินนั่นแหละฟังธรรมอ่ะ,อะใครจะไปสร้างเสนาสนะต้อนรับไว้ทันกับเวลาอย่างนั้นไม่มีเพราะนั <c oughs> ้นจึงปรากฏในตำรานั้นว่ามีแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งเอาลูกยังเล็กอยู่นี่แหละติดไปด้วยไปฟังเทศพระพุทธเจ้า ไปแล้ววันนี้ก็ไปผูกเปลใส่จอมปลวกนั้นหลังจอมปลวกนั้นเอาลูกนอนอยู่บนเปลนั้นลูกมันก็นอนหลับไปแม่ก็นั่งฟังทำไปในทันใดนั้นงูเห่าตัวนึงอยู่ในพงจอมปลวกนั้นเลื้อยออกมามากัดเอาเด็กนั้นร้องกีกเท่านั้นแล้วเด็กนั้นก็สลบไปเลยฝ่ายแม่นั้นรู้ว่างูกัดลูก แทนที่จักกวีกววาดไปอุม้มเอาลูกมารักษาพยาบาลไม่เลยนั่งฟังเทศเฉยเมื่อพระอ,องค์เจ้าแสดงธรรมจบลงหญิงก็นั้นก็ได้บรรลุโสดาปฏิผลเมื่อปฏิญ,ญาณตนถึงพระพุทธธรรมประสงค์เป็นที่พึ่งตลอดชีวิตแล้วก็จึงได้ลุกไปอุม้มเอาลูกนั่นมา แล้วมาอธิษฐานถึงบุญบารมีกุศลความดีอะไรที่ตนกระทำมาหากมีจริงขอให้พิษงูนี่จงหายออกไปจากร่างกายลูกของเราในบัดนี้อธิษฐานแล้วก็เอามือลูกตั้งแต่ศรีรษะลงไปจนถึงเท้านุูนพิษงูก็ออกไปจากร่างกายของลูกหญิงคนนั้นจนหมด เด็กนั้นก็ฟื้นคืนชีพมาได้นี่แสดงว่าพระศาสดาทรงโปรดไปอยู่ในปา่าอย่างอยู่แบบง่ายๆจริงๆเนี่ยนั่นเนี่ย,ยว่าเอาใบไม้ลองผ้าปูาปนั่งผ้านอนลงไปแล้วก็นั่งก็อนอนตามพื้นดินนั้นไป อันนี้มันก็น่าคิดอยู่พวกเราที่เป็นบริษัทของพระองค์เมื่อเราคิดถึงประวัติความเป็นมาของพระองค์บ่อยๆก็ทำให้เรานั่นเป็นผู้มักน้อยสันโดษเข้าไปเพราะในฐานะที่เราเลื่อมใสเราถึงได้มาปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระเจา้าหรือมาบวชเรียนเขียนอ่านในวัดวาสศาสนานี้ เป็นอย่างนี้แหละปฏิปทาในพุทธศาสนานี่นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็จำเป็นที่จะต้องได้ปฏิบัติตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั่นแหละคือเป็นผู้มักน้อยสันโดษมักน้อยในหมายความว่าชอบอยากจะให้กิเลสตัณหาบาปธรรมมันน้อยไปจากจิตใจเลื่อยไปไม่อยากสะสมกิเลสบาปธรรมให้หนาแน่นขึ้นในใจิตใจ คำว่า,าสันโดษนั้นยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้ก็หมายถึงปัจจัยสี่ดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละอันนี้บางคนก็ตีความหมายผิดไปเอ้าถ้าไปให้ยินดีกับสมบัติที่มีอยู่แล้วนั้นไม่หามาเพิ่มเติมอีกมันก็อดสิเพราะว่าน,นี่มันตีความหมายผิดไปอ่ะอันเนี้ย ควจริงไม่ได้หมายอย่างนั้นหมายว่าเมื่อเราแสวงหาทรัพ์ยสมบัติเข้าของอะไรได้มามากเท่าใดน้อยเท่าใดแล้วเราก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่ในสมบัติที่ตนหามาได้นั้นไม่เพ่งเล็งทะเยอทะยานอยากจะได้สมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนอันนั้นมันจัดเป็นความโลภนี่แหละคำว่า รือสันโดษยินดีตามมีตามได้นั้นมีความหมายอย่างนี้ไม่ควรที่จะเข้าใจผิดไปคนเรานะถ้าไม่ทำการทำงานแล้วมันก็ไม่มีจะก,กินแหละไม่ว่าใครหละอย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยแม่นักบวชเนี่ยบวชขมาลัคขีคลานไปบินธบาตอย่างนี้นะ แล้วชาวบ้านเขาจะเอาเวลาไหนขอนขวายจัดอาหารการชั้นมาเลี้ยงอยู่ทุกวันทุกเวลาไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยเพราะชาวบ้านเขาก็ยุ่งยากในการทำการทำงานทำมาหาเลี้ยงชีพซุลมุนรุ่นวายยิ่งกว่านักบวดหลายเท่าเลยดังนั้นเนยพระศาสดาจึงได้พาพระสาวกสเสด็จบินธบาตเป็นกิจวัตรเลย ข้อที่ว่าที่ทรงสั่งสอนให้ทําตัวให้เขาเลี่ยงง่ายนั่น,น,นแหละเป็นคุณธรรมมันสำคัญอันหนึ่งอันนี้นะก็หมายความว่าเราเดินมินทบาทไปตามกรอกตามซอยถนนหนทางอันที่มีหมู่บ้านเลียงลายกันอยู่ใครเขามีศรัทธาเขากดเตรียมจัดข้าวอาหารอะไรมาใส่บาทให้ มันก็ง่ายขึ้นหน่อยเดียวว่าไปอยู่ใกล้บ้านเขาเลยอย่างนั้นใครไม่มีศรัทธาก็แล้วไปนี่เรียกว่าทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายเป็นอย่างนั้นเมื่อเขาใส่บาตรให้ได้เท่าไรเราก็มาพิจารณาบริโภคคบฉันเท่านั้นถ้าหากว่าผูใ้ใดได้มากหน่อยนึงก็จะเฉลี่ยแบ่งปันให้เพื่อน ที่ได้บินอาหารวินนบาดน้อยนั้นอันนี้หมายถึงบางแห่งบางที่ไม่มีโรงครัวเลยแล้วก็ต่างคนต่างไปวินธาบาดมาอย่างนี้นะเมื่อมารวมกันฉันแล้อย่างนี้ก็ต้องดูแลกันเนะี่ยใครได้น้อยผู้ได้มากก็ต้องเฉลี่ยให้ผู้ได้น้อยนั้นให้ได้ครบได้ฉันเหมือนกัน อันนี้เป็นคุณธรรมของนักบวชถ้านักบวชเราใดหากไม่ประพฤติอย่างนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วนักบวชเหล่านั้นย่อมเจริญไปไม่ได้เลยย่อมสมัครสมานสามัคคีกันอยู่ไม่ได้เลยอ่าเป็นอย่างนั้นแม้ชาวบ้านก็เหมือนกันเลยบ้านใกล้ถัดเรือนเคียงกันเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้ไม่เหลวแลกันเลยอ่ะ ใครจะเป็นสุขเป็นทุกข์อย่างไรก็ไม่เดี๋ยวแลกันอย่างนี้นะมันก็จะไปสามัคคีกันได้อย่างไรอะ่ะเวลาฝ่ายหนึ่งเจ็บใครได้ป่วยลงก็ไม่กวีกวาดไม่ไปเยี่ยมเยียนถามข่าวข่าวอะไรอย่างนี้นะมันก็สามัคคีกันไปไม่ได้แล้วก็แตกสามัคคีกันแหละหรือว่าใครตกทุกข์ได้ยากลําบากอย่างไรผู้ที่ มีฐานะดีก็ไม่เดียวแหลถึงจะเป็นญาติกันก็ตามอย่างนี้นะมันก็เป็นญาติกันยืดเยื้อไปไม่ได้เลยบรรดาชาวบ้านทั้งหลายแต่เพื่อนบ้านใกล้ถัดดัานเลี้ยงกันก็เหมือนกันนะถึงจะไม่ได้เกิดในวงตระกูลเดียวกันก็ตามถ้าหากว่าเราถือทาเป็นใหญ่แล้วเราต้องดูแลกันต้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ผูกมิตรไมตรีจิตต่อกันดีกว่าเป็นศัตรูกันนี่เราถือธรรมเป็นใหญ่มันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าถือโลกเป็นใหญ่หรือว่าถือกิเลสเป็นใหญ่แล้วมันก็นำเอาลัทีเห็นแก่ตัวนั่นแหละเขามาใช้ต่อกันเลยแบบนี้นะตัวใครตัวมันไปอย่างนั้นนะอันนั้นไม่เป็นธรรมเลยพระศาสดาไม่ทรงสั่งสอนเลยแบบนั้นนะ เราต้องเอื้อเฟื้อเกือ้อกูลกันแม่ในวัดบาอารามน,นี่เนี่ภพิกสุสามเณรไทยยกทายาอยู่ด้วยกันมองมากนี้นะใครรู้ว่าใครเจ็บใครได้ป่วยลงอย่างนี้ก็ต้องไปเยี่ยมเยียนถามข่าวข่าวกันเจ็บป่วยมากน้อยเพียงใดเมื่อทราบแล้วก็ไปบอกท่านผู้ปกครองหมู่คณะให้ทราบเช่นนี้ เมื่อท่านทราบแล้วท่านก็จะได้หาทางช่วยเหลือเยียวยากันไปพอนำไปโรงพยาบาลก็พาไปโรงพยาบาลถ้าพอช่วยเหลือแก้ไขกันอยู่ในที่อยู่ที่อาศัยก็แก้ไขกันไปอย่างนี้แหละเราจึงอยู่รวมกันได้เป็นหมู่เป็นคณะกองดองสามคัคคีรักใคร่นับถือกันและกัน เมื่อเราปองรองสามัคคีกันได้อย่างนี้แล้วการปฏิบัติธรรมการเจริญสมถะวิปัสสนานี่มันก็ไปได้คล่องแคล่วเลยต่างคนต่างก็เจริญเมตตาไมาตรีจิตคิดให้ผู้อยู่ใกล้ชิดกันนี่เป็นสุขทุกข์ทวนหน้าไปเลยไม่คิดลำเอียงว่ายินดีกับคนโน้นเกลียดคนนี่ ไม่ไม่ใช้ความลำเอียงอย่างนั้นถ้าไปลำเอียงอย่างนั้นไม่ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมไม่ชื่อว่าเป็นผู้ถือธรรมเป็นใหญ่ <c oughs> นี่ก็ให้พึ่งพากันเข้าใจไว้นี่คุณธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะถ้าหาว่าคนหมู่ใดเราได้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แล้ว คนหมู่นั้นเหล่านั้นย่อมอยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้แม้จะอยู่มากด้วยกันก็ไม่เป็นไรก็อยู่อย่างสงบระงับทีเดียวแหละใครมีหน้าที่อย่างไรก็ทําหน้าที่ของตนไปผู้ที่ยังอยู่ในวัยศึกษาเรีเรยนเช่นผู้บวชเข้ามาใหม่อย่างนี้นะก็ตั้งอกตั้งใจท่องบนจดจําเอาลักสูตร แห่งพระธรรมวิในัยให้มันเต็มความสามารถของตนและท่องจำเอาให้ได้ไม่ใช่ว่าเราบวชมาพอแต่ตามรพเณีเยเฉยๆบางคนก็คิดว่าบวชมาให้พ่อให้แม่เขาอ่ะไม่ทราบว่าบวชให้แบบไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ความหมายเลยเพียงแต่ว่าได้บวชเข้ามาแล้วก็ชือว่าบวชให้พ่อให้แม่อย่างนี้ก็มีอ๋อ คำว่าบวชให้พ่อแม่มันก็มีความหมายอย่างลึกซึ้งนี้ <c oughs> ถ้าเราบวชเพื่อจะตอบบุญแทนคุณพ่อแม่จริงๆนะบวชแล้วก็ต้องตั้งอ,อกสั่งใจเรียนทำวินยัยแล้วสำรวมตนตามทำวินัยนั้นด้วยดีไม่ล่วงทำล่วงวินยัยรักษาตนให้ตั้งอยู่ในความสงบด้วยดี ขยันมันเทียนทำข้อวัดปฏิบัติไม่เกียจคร้านตามระเบียบของวัดเช่นตื่นหลึกลุกเช้าให้ทันเวลาทำกิจวัตรเช่นไหวพระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนารวมหมู่อย่างนี้นะแล้วก็ตั้งใจอธิษฐานใจลงไปพยายามอย่าให้ขาดอ,อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการบวชมาเพื่อสั่งสมบุญกุศล แล้วเราก็จะอุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่มารดาบิดาเพื่อต่อบุญแทนคุณท่านฝ่ายมารดาบิดาเมื่อเห็นลูกของตนนั้นประพฤติตรงต่อธรรมต่อวินัยตั้งอยู่ในความสงบไม่เพลิดเพลินมัวเมาไปในทางที่ไม่ดีไม่งามอย่างนี้แล้วพ่อแม่ก็ดีอกีใจหลายอ่า แม่ว่าลูกนั่นจะประมาทพลาดพังตนมาแต่ก่อนบวชพ่อแม่ก็ยอมยกโทษให้เลยเรียกว่าให้อภนะัยฮะนี่แหละเรียกว่าเราบวชมาเพื่อ,อตอบบุญแทนคุณท่านค่าข้าวป้อนและน้ำนมเราเป็นหนี้บุญคุณของท่านต้องระลึกไว้เสมอพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการบวชนี่แหละ เป็นการใช้นี่บุญคุณค่าเข้าเพราะและน้ำนมจากมารดาบิดาได้เป็นเป็นอย่างดีกลัวการตอบบุญแทนคุณโดยวิธีอย่างอื่นเช่นอย่างคู่ครองเรือนอย่างเนี้ยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ <c oughs> ด้วยปัจจัยทั้งสี่เหล่านั้นเอาใจใส่เป็นพิเศษอย่างไรก็ตามแหละ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าก็ยังสู้ผู้บวชเข้ามาแล้วพอพึติพรมจันท์ให้เป็นไปด้วยดีไม่ได้ <c oughs> เพราะว่าผู้บวชเข้ามาเนี่ยเมื่อทําดีแล้วได้บุญกุศลหลาย <c oughs> แล้วก็แักจูงมารดาบิดาให้เข้าวัดฟังธรรมจำศีลได้แนะนำให้มารดาบิดาละความเห็นผิดตั้งอยู่ในความเห็นถูกได้ ถ้าหากว่าบวชไปนานๆไปนะมีความรู้ความฉลาดในธรรมในวินยัยนี่ก็สามารถเปื้องความเห็นผิดของมารดาบิดาได้ให้มารดาบิดาได้เห็นถูกได้ปฏิบัติถูกได้พ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ไปเพราะฉะนั้นนะจึงว่าการบวชนี่จึงเป็นการตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ได้เป็นอย่างดียิ่งกว่าการตอบบุญแทนคุณอย่างอื่น ก็ S <S <an other> เพียงแต่ไปอตอบบุญแ่งคุณด้วยให้ข้าวน้ำผ้านุ่งผ้าหม่มที่อยู่ที่อาศัยอยู่ยาแก้โกครคภัยไข้เจ็บเท่านั้นนะมันก็ช่วยได้แต่เพียงในชีวิตที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้เท่านั้นแต่ช่วยไม่ได้ทางจิตใจไม่สามารถจะไปสั่งสอนพ่อแม่ให้ละชั่วทำดีได้อย่างนี้ไม่ ไอ้ลูกที่อยู่คลองเรือนจะไปสอนพ่อสอนแม่นั้นพ่อแม่ไม่ยอมเชื่อแอืวเป็นอย่างนั้นถ้าหาว่าลูกคนใดได้เข้ามาบวชแล้วอย่างนี้ได้ศึกษาเราเรียนธรรมวินัยประพฤติดีจนว่าทำให้พ่อแม่ยินดีเข้ารบับถือได้แล้วไอ้ลูกคูนั้นนะไปสั่งสอนพ่อแม่นี้พ่อแม่ย่อมฟังฮนะ,อ,ะอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดี การบวชในพระพุทธศาสตร์สนานี่นะมีจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่งก็เพื่อชำระกิเลสบาปธรรมให้บาวางออกไปจากจิตใจของตนอย่างที่สองก็เพื่อตอบบุญแทนคุณมารดาบิดาผู้ให้กำเนิดเกิดเรามาหรือว่าลุงป้านาอาวงศาคณาญาติตลอดถึง ทายกทายกาผู้อุปถัมภ์บำรงด้วยปัจจัยทั้งสี่ดังกล่าวมานั้นนี่ถ้าว่าเราประพฤติดีประพฤติชอบตั้งอยู่ในธรรมวินัยด้วยดีบุญกุศลอย่อมเจริญขึ้นมากเมื <store. S 1> ่อเรามีบุญแล้วเราก็แบ่งบุญนี่แหละให้ท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายเช่นนั้นมันก็จึงเรียกว่าบวชมาเพื่อตอบบุญแทนคุณรูว่า บวชมาให้มารดาบิดานั้นสมอยู่ถ้าไม่เป็นอย่างว่านี้แล้วคําว่าบวชให้มารดาบิดาไม่มีความหมายอะไรเลยแม่แต่ให้ตัวเองก็ไม่ได้แต่แม่ตนจะสร้างเอาบุญกุศลให้แก่ตนของตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถ้าไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตรงต่อธรรมวินยัยไม่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนท่องบนจดจำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะ ย่อมเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจการภาวนานี่ก็คงจะพากันเข้าใจแล้วได้มาอบรมอเป็นนาคอยู่แล้วฝึกขัดกันมาแล้วพอสมควรทีเดียวอะนี่เพราะฉะนั้นก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติต่ตอไปด้วยความไม่ประมาท ขอจบลงเพียงเท่านี้